ขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ พี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าได้จิ้งหรีดมาจ้ะพี่น้องนี่ ป้าสิคั่วจิ้งหรีดไปแต่กินโดนๆพี่น้องจ้านี่ มันเป็นจิ้งหรีดเลี้ยงจ้า ป้าคั่วใส่ตะไคร้กับใบเตยพี่น้อง มันจั่งสิได้หอมๆนะจ๊ะเนาะนี่เนาะ นี่ก็ไข่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ คั่วใส่ใบเตยจ้ะ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ปรุงรส ใส่รสดี ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เป็นกับแกล้มชนิดหนึ่งค่ะ กินกับข้าวก็แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ จิ้งหรีดค่ะ อยากกินบ่จ้า อยากกินบ่จ้า แซ่บๆแซ่บๆ ป้านึ่งก่อนค่ะ ป้านึ่งแล้วป้าก็มาคั่ว คั่วปรุงรสเนาะค่ะเนาะ คั่วปรุงรสมันก็จะเก็บไปกินโดนๆก็ได้จ้ะ จิ้งหรีดค่ะ